สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นวันจันทร์ค่ะคุณผู้ชม วันพุธรัฐบาลไทยก็จะออกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนากับตะลงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เป็นแนวแนวทางค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะของอ่า แม่สว่างค่ะคุณผู้ชม ของแม่สว่างงวดที่ผ่านมาจินตนาบ่ได้เอาลงค่ะคุณผู้ชม เพราะว่ามันมี อ่าธุระหลายค่ะคุณผู้ชมมันลงบ่ทันค่ะจินตนากะ งกงกเงินเงินอยู่เนาะค่ะเทิงหาเงินค่ะคุณผู้ชมโดยการรับลูกค้า เสริมสวยค่ะ จินตนาก็เลยลงไม่ทันค่ะคุณผู้ชมช่วงใกล้เข้าพรรษาเนาะ ผู้ใดก็อยากสวยอยากงามไว้เนิ่นๆค่ะ ไปวัดจะได้ผู้งามๆเนาะค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จะต่อด้วยบุญกฐินอีกจังซี่นะคะ ออกพรรษาแล้วก็จะเป็นบุญกฐินเนาะสำหรับผู้ที่เพิ่นอ่า มีดิวไว้แล้วเนาะค่ะ จะมีงานต่อไปบุญกฐินต่อจากออกพรรษาแล้วบางที่บางบ้านเพิ่นก็ อ่า ในมือหลังมาทันทีเลยเนาะค่ะก็เป็นบุญกฐินจังซี่นะคะ คุณผู้ชมเพิ่นก็เลยสวยกันไว้แต่เนิ่นๆเนาะค่ะทำความสวยไปก่อน จินตนาก็เลยเอา อันไหนที่มันได้เงินเนาะคะทำงานแล้วได้เงิน แล้วก็เป็นงานหลักของเรา แล้วก็เป็นเงินเป็นงานที่ ถนัดนะคะ แล้วก็เป็นงานที่ทำมาประจำอยู่ค่ะคุณผู้ชมก็เลยฝ่าวเฮ็ดให้คุณผู้ชมเพื่อ อาหาเงินเนาะค่ะเนาะก็เลยลงแนวทางซ่าค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะคุณผู้ชมมาป้อมใส่ออยศิลช่วงใกล้จะแนวทางออกเนาะค่ะใกล้สิรัฐบาลออกไหมคะเอามาลง อ่าซาซาเนาะค่ะ แต่ก็ยังลงให้อยู่เนาะค่ะคุณผู้ชม มาช้าดีกว่าไม่มาแมนบอกค่ะคุณผู้ชมว่าบอเพราะว่า แนวทางรัฐบาลไทยคันลงเร็วหลายก็ย่านลืมค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าบางคนเพิ่นก็มักลาวเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็บ่มักเพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็โอ้ยนอม อ่อนลงคลิปมาบัดใดผู้เพิ่นติดตามเนาะค่ะก็มีลาวมานำมีฮานอยเพิ่นเบิ่งบ่เป็นก็มีค่ะคุณผู้ชม บางคนเพิ่นก็เบิ่งเป็นเนาะค่ะเพิ่นก็ อ่า ไปเป็นเนาะค่ะบางคนเพิ่นก็ไปบ่เป็นเพิ่นก็ถามว่าเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะที่นี่ค่ะคันรัฐบาลไทย มันก็มีปัญหาอยู่ตรงที่ว่ามันหาซื้อยากค่ะนะคะ แนวทางที่ได้ไปที่เห็นไป ถึงเห็นแล้วก็ซื้อไม่ได้สิค่ะคุณผู้ชม จินตนากับมักเอามาลงโค้งสุดท้ายทุกเทื่อทุกเทื่อค่ะ คุณผู้ชม มันก็เลยเฮ็ดให้คุณผู้ชมนะมาเห็นแนวทางแล้วก็ซื้อไม่ได้สิเนาะค่ะบ่ได้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆแต่ว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คุณผู้ชมลอตเตอรี่ยังยางขายอยู่ค่ะยังเหลือเต็มแผง นะคะ รู้สึกว่า อ่าเขาบอกว่ามันขายยากขึ้นตอนแรกจินตนาก็คิดว่าจะไปหายางขายลอตเตอรี่ค่ะเพราะว่ามัน มันค่อยบ่ได้อยู่กับหมองค่ะมีความเครียดอะไรก็ได้ระบายไปตามถนนหนทางแหละไปพบปะผู้คน ไปพ้อคนทางนั้นทางนี้เนาะค่ะมันจะได้ อ่า ไม่ตึงเครียดอยู่กับที่นะคะบางอย่าง บางครั้งบางเวลา ค่ะคุณผู้ชม แนวทางของแม่สว่างพ่อจินตนาบ่ลงปุ๊บ เพิ่นเขาปั๊บทันทีเนาะค่ะ โอ้ยบัดบัดนั้น รัฐบาลไทยผลรัฐบาลออกมาแล้วนะคะว่าเขาไปเบิ่งค่ะคุณผู้ชมโอ้ยของเพิ่นเขาอีหลีค่ะคุณผู้ชมห้าเก้า นะคะออกอีหลีค่ะ เข้าปังปังเลยค่ะคุณผู้ชมถ้าเพิ่นได้เข่านะคะของแม่สว่างถ้าถ้าเพิ่นได้เดิน อ่างวดหนึ่งเพิ่นก็จะต่อต่อต่อกันค่ะคุณผู้ชมห้าหกงวดแล้วก็หลุดนะคะสี่ห้างวดนั่นสินะแล้วก็หลุดนะคะ กะที่เพิ่นที่ผ่านก่อนงวดก่อนพุ่นเพิ่นหลุดค่ะคุณผู้ชมงวดสิบหกกันยายนนะคะเพิ่นหลุดนะคะแล้วก็งวดวันที่หนึ่งตุลาเพิ่นเข่าเนาะค่ะงวดนี้สิเข่าหรือบ่เข่าไปเบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางที่ได้มามาจากการคำนวณล้วนๆเลยค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชมให้ให้เพื่อเป็นแนวทางไปเบิ่งกัน เบิ่งให้ม่วนให้เพลินค่ะคุณผู้ชม เบิ่งแนวทางมันต้องม่วนต้องเพลินค่ะถ้าเฮาบ่ม่วนบ่เพลินมันยุ่งเด้คุณผู้ชมมันหลายค่ะตัวเลขมันหลายเนาะไม่รู้จะไปบนไปล่างสับสนไปเบิดค่ะตัวนั่นก็มากตัวนี้ก็มากค่ะคุณผู้ชม ค่ะผู้ผู้เพิ่นมักเนาะคันว่ามักนี่คือห้ามบ่อยู่เด้ค่ะคุณผู้ชม คันว่าห้ามนี่คือห้ามบ่ได้เลยล่ะเพราะว่าแนวมักเนาะ คือจังเฮาจะกินป่นจังซี่นะเฮามักป่นเฮาจะกินแต่ป่นแต่แจ่วจังซั่นล่ะค่ะคุณผู้ชมเนาะอ่าก็เลยห้ามบ่ได้ค่ะแนวทางก็ก็มักก็คือต้องเบิ่งให้ได้ค่ะต้องเห็นนะคะว่าเอาเปรียบเทียบจังซี่ล่ะค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้ามาดูแล้วก็ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนานำเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่องมีปัญหาค่ะคือมันไม่ดันเลยไม่เหมือนช่วงที่เดือน กันยาค่ะคุณผู้ชมเดือนกันยาสิงหาน่ะเดือนสิงหาค่ะ เดือนสิงหารู้สึกว่า อ่าคุณผู้ชมเขามาเบิง เยอะมากค่ะจินตนาก็มีกำลังใจเนาะค่ะช่วงนั้นค่ะคุณผู้ชมพอหลังๆมาปุ๊บสุขภาพไม่ดีนะคะก็เลยกลายเป็นแบบว่าโล่งบ้างบ่โล่งบ้างคุณผู้ชมก็หายไปนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับจินตนาเด้อค่ะตอนนี้ช่อง กะบอดันเนาะค่ะมีคนผู้ชมดูไม่ถึงร้อยแต่แต่ละคลิปนะคะจินตนากะรู้สึกท้อค่ะลงไปแล้วคนไม่ดูเนาะเท่ากับท้อค่ะคุณผู้ชม นะคะจินตนาก็เลยอยากฝากคุณผู้ชมค่ะที่เป็น ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่จะทำให้เกิดได้ค่ะกับก็คือกดไลค์กดแชร์แล้วก็ อ่าผู้เขามากดติดตามคนเก่าคนใหม่นะคะจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็ ให้แนวทางพาคุณผู้ชมมันๆปังๆกันทุกคนเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางค่ะแล้วก็จะได้ช่องจะได้ดันขึ้นเนาะเพราะช่องตอนนี้เขาก็คือ เอ่อ บาจินตนาผิดกฎเนาะค่ะว่าจินตนาทำผิดกฎนำเนื้อหาเก่ามาทำใหม่ว่าสั่น แบบว่าคำพูดไม่อธิบายเพิ่มเติมสินะคะคุณผู้ชมจินตนาคิดบ่ออกหรอกค่ะว่าเป็นคลิปใดเพราะว่าเนื้อหาเก่าก็มีแต่ว่าเอาลงมาลงสรุปเนาะค่ะ แล้วหลังๆมาจินตนาก็เลยบ่สรุปแต่มันก็ผิดไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ก็สู้ต่อค่ะเพราะว่าคนได้ติดตามมาถึงหา สี่พัน ห้าพัน แล้วเนาะค่ะ สี่พัน จะ ห้าพัน อยู่แล้วก็ก็เลยคิดว่าเอาไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆ อะไรจะเกิดก็แล้วแต่เราได้ทำแล้วทำให้มันถึงที่สุดให้มันรู้ไปว่าไม่ใช่ทางของเราเนาะค่ะเราเฮาก็หยุดเนาะค่ะคุณผู้ชมสั่นก็ฝากคุณผู้ชมไปเบิ่งเด้อค่ะเอาไปเบิ่งแนวทางกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แนวทางของแม่สว่างงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ค่ะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม แม่สว่างของงวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมจินตนาไม่ได้ลงให้แต่ว่าแนวทางของเพิ่นนะคะ อ่าเข้า หาเก้าค่ะคุณผู้ชม เข้าที่ห้าเก้าค่ะเพิ่นให้มาเนาะค่ะกับเขางวดนี้ค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเน้นให้เก้าหนึ่งกับเก้าแปดค่ะเก้าหนึ่งเก้าแปด มันมีเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนำค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเลขของเซียนเอก็มีเลขวิ่งเป็นเจ็ดนะคะคุณผู้ชมบอรู้ว่าจะเข้าตรงกันบอแต่ว่าแต่ละงวดนะคะทีนี้นะนอกจากเลขวิ่งของเซียนเอที่มาเปรียบเทียบใส่เนาะค่ะว่าอ่าถ้าเก้า ถ้าถ้าเก้าเจ็ดนะคะ จะเป็นไปได้บอแล้วก็ถ้าเจ็ดมานะคะ ถ้าเจ็ดมาจะเป็นเจ็ดอะไรค่ะคุณผู้ชม จะเป็นเจ็ดเก้าเจ็ดแปดบอนะคะ อ่าแล้วก็ค่ะ อืม เบิ่งยากเนาะค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแม่สวแม่สว่างให้มาหกหนึ่งหกแปดหกเจ็ดหกเก้าส่วนมากออกแถวนี้ค่ะ ส่วนมากเลยออกแถวนี้นะคะแล้วก็มีเก้าหนึ่งเก้าแปดเก้าเจ็ด เจ็ดแปดแล้วก็แปดสองแปดสามเป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชมเพิ่นให้มามีทั้งหมดแปดคู่เนาะค่ะแปดคู่มีหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกแปดเก้าแปดหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกเก้าเจ็ดแปดแล้วก็กันแปดสองแล้วก็แปดสามค่ะคุณผู้ชม แปดจะมาบอหรือว่าจะเจ็ดมาคือของเซียนเอว่าเซียนเอให้มาเจ็ดกับสามหรือว่าจะเป็นแปดสาม ตัวกันกับเขาได้เด้อค่ะคุณผู้ชมของแม่สว่างเนี่ยค่ะ เอาถ้าคิดบ่ออกอีหลีค่ะคุณผู้ชม เห็นของเพิ่นมีเก่าค่ะ กับหกค่ะจินตนาก็เลยอยากเอามาเปรียบเทียบเนาะค่ะเอามาเปรียบเทียบกันกับอันนี้ไหมค่ะคุณผู้ชม อ่าเนี่ยค่ะ หกกับเก้ามาทุกงวดปีนี้ยังไม่หลุดอ่าว่าบหลุดกับหลุดอยู่งวดหนึ่งค่ะคุณผู้ชม หกกับเก้าค่ะนี่ค่ะงวดหลุด งวดหลุดก็คืองวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ออกห้าศูนย์สี่เนี่ยค่ะ แล้วก็สามหนึ่งนอกนั้นหกกับเก้ามาเบิดค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตุลาเอเจ็ดมกราคม จนฮอดเดือนตุลาค่ะ หกมีหกกับเก้าเนี่ยต้องมาทุกงวดค่ะคุณผู้ชมถ้าไม่มาเก้าก็มาหกถ้าไม่มาหกก็มาเก้าสลับกันมาสรุปแล้วก็คือเขาอ่านี่ก็เขามาทั้งทั้งบนทั้งล่างเอ้ยเท่าทั้งเข่าทั้งเก้าและหกอันนี้ก็หกค่ะคุณผู้ชมก็มาหกอันนี้ก็มาเก้าเก้าสองตัวเลยค่ะทั้งบนทั้งล่างแล้วก็อันนี้ก็ไปมาล่างก็มีเก้าค่ะคุณผู้ชมนี่ก็มีหกหกมาสองตัวนะคะหกสองหกนี่แล้วก็เจ็ดเก้านี่ก็มาเก้าคือกันค่ะคุณผู้ชมคือแต่ละงวดต้องมานะคะเห็นบ่ค่ะ นะคะเราก็เบิ่ง ตลอดมากค่ะคุณผู้ชมมีงวดเดียวเนี่ยเดือนสิบวันที่สิบหกเดือนหกค่ะ เดือนหกก็คือเดือนกรกฎาเนาะวันที่สิบหกกรกฎาคมค่ะคุณผู้ชม นี่หลุดอยู่งวดเดียวค่ะอ่าออกสามหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์สี่แล้วก็ที่ผ่านมาก็คืออ่าเดือนหนึ่งวันที่หนึ่งเดือนเก้าเดือนกันยายนค่ะคุณผู้ชม กันยากับเขาคือกันค่ะคุณผู้ชมก็มาหกมาหกหกสองหกหกห้ามาแต่หกมาแต่เก้าค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ งวดนี้หกกับเก้าจะมาไหมค่ะคุณผู้ชมก็รอผลค่ะนี่ นะคะพอดีมาตรงกันกับเลขของแม่สว่างไหมคะคุณผู้ชม แม่สว่างก็มีหกกับเก้าเอาเทียบใส่กันแคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะคุณผู้ชมขอให้แนวทางพาคุณผู้ชมมันๆปังๆนะคะขอให้ร่ำให้รวยขอให้หมดหนี้หมดสินขอให้ทุกคนมีความสุขทั้งกายและใจทุกคนนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ